สวัสดีครับ วันนี้เป็นสถานเลี้ยงของคิวครับ อันนี้เป็น
มีชื่ออะไรบ้าง
อันนี้เป็ดมีตัวสีขาวๆเรียกว่าเป็ดเรียกว่าปักกิ่ง อันนี้เรียกว่า อันนี้คืออะไร
โตโต้
โตโต้ นี่ก็เป็นฟิวฟิว แค่นี้ สวัสดีครับ ตอนคืนผมชอบกอดหมอนครับ จะได้ฝันดี อย่างนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม แค่นี้ครับ ไรเรียกว่าข้าว ชาวนาเรียกว่า farmer สวัสดีครับ ตอนเย็นผมปั่นจักรยานครับ และผมก็เหนื่อยครับ และตอนมืดๆผมก็เลยหิวครับ สวัสดีค่ะ
อ่ะ อะไรคะ Rice.
ไรข้าว
Farmer.
Farmer ชาวนา
มองด้วยดิ ยิ้มหวาน บ๊ายบาย
มือวางข้างบนสิลูก เออ วาง เอามา นี่มา มือมา มือจับ นี่ดิ อ่ะ กอด สองมือช่วยกันกอด มองหน้ากล้องเนี่ยไม่ต้องส่งเสียงเลย อ่ะ เอามือออกก่อน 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 อ่ะ ลองเนี่ย
มันแห้ง
เออ มันแห้ง เอามา เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่
มันแห้งหมดแล้ว
ใช้ได้ไหม
ใช่
ใช้ได้ไหม
ใช้ได้
เอาอีกทีปะ เอาอีกนะ อ่ะ อีกที อ่ะ พอ อ่ะ โอเค
แข็งแรง โอ้ย หนูเหนื่อย
อ่ะ พอ พอแล้วลูก พอ พอ
มาดูอะไร
อ่ะ ถ่ายรูปไว้ด้วยอาจารย์ เดี๋ยวเพิ่งถ่ายรูป อ่ะ เรียบร้อย
ไม่ถ่าย